สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เหลือปันสุดท้ายแล้วเนาะ เป็นวันอาทิตย์นะคะ เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณ 1-16 มกรานี้ในปีใหม่นี้นะคะ จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของความรักของคุณบ้างนะคะ เป็นการดูดวงแบบ general reading เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะคะ โอเคไหมดูให้เป็นบันเทิงดูให้เป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรจะดู ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ คนรักเก่า ใครกลับมาหรือเปล่าจ๊ะทิดจ๋า มีคนกลับมาไหมคนเก่าๆ หรือนั่งคิดถึงเรื่องเก่าๆ ความรักเก่าๆ คนเก่าๆ หรือได้กลับไปเยี่ยมเยือนสิ่งเก่าๆ เช่นบ้านเกิดบ้านเก่าประมาณนั้น คนที่คุณรักรู้สึกยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรัก คนที่คุณรัก เขายังมีความรักให้คุณอยู่นะ เป็นความรักหรือเป็นความรุ่มหลง มันมีเดวิลขึ้นมาด้วย ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกอะไรดีนะคะ โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แนวโน้ม แนวโน้ม แนวโน้มความสัมพันธ์ เลือกไม่ได้ เลือกไม่ได้ อุ้ยตังขึ้นมา ได้โชค ได้ลาภก้อนโตมาหรือยังจ๊ะ มีลาภก้อนโตขึ้นออกมาเป็นไพ่ปิดของคุณด้วย คุณไม่ได้ลาภเขาก็ได้ลาภ หรือความรักครั้งนี้มันมีความรู้สึกที่มีเงินมีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้อง มาช่วยกันเรื่องของการงานในชีวิต อาจจะเป็นได้ประมาณนั้นประมาณนั้น โอเค ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ เป็นลักษณะของไพ่พลังงานหลักหนึ่งใบนะคะ แล้วก็คนที่คุณรัก5ใบ แล้วความรู้สึกในด้านของความรักของคุณ5ใบ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตอีก5ใบค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นลักษณะของ Knight of Wands ไพ่ใบนี้เหมือนกับการวางแผน คุณวางแผนอะไรหรือเปล่า มีการเปลี่ยนแปลง มีบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะได้รับการเปลี่ยนแปลงนะคะ บางสิ่งบางอย่างได้มาถึงแล้ว มันเป็นจุดสิ้นสุดของการเปลี่ยนแปลง การได้รับข่าวสาร เรื่องของงานการในเร็ววันนะคะ คุณต้องพยายามทำอะไรบางอย่างให้มันลุล่วงสมความตั้งใจ คุณมีความมุ่งมั่นมาก เรียกว่ามีความมุ่งมั่น ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคค่ะ มีความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะไปให้ถึง เป็นคนชอบรักการผจญภัยรักการเดินทางนะคะ ในหัวนั้นมีโครงการมากมายต่างๆ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของการคิดค่อนข้างดีนะคะ อยากทำนู่นทำนั่นทำนี่ ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเองสูง แล้วก็คุณมีสิ่งที่จะนำพามันไปได้ด้วยนะคะ หรือมีการโยกย้ายการเดินทางไกล เช่นไปที่ภูเขาที่ที่มีน้ำนะคะ การเดินทางการโยกย้ายบางคนอาจจะไปเรียนต่อไปไกลถึงต่างประเทศการย้ายถิ่นฐานก็ได้ เช่นย้ายจากอีกที่หนึ่งไปอยู่บ้านเก่าบ้านเกิดก็เป็นไปได้ การเดินทาง หรือการ ถ้าทำงานเกี่ยวกับการเดินทางยวดยานพาหนะการขนส่ง น่าจะเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นคนนิสัยร่าเริงทีเดียวคบคนง่าย จิตใจดีแต่เป็นคนดื้อเอาการเลย เรียกว่าดื้อใช้ได้ ในด้านของความรักล่ะ ในด้านของความรักความสัมพันธ์ก็ ไพ่บอกว่าในความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ที่เดินหน้าไปอย่างรวดเร็วเกินไป ความต้องการที่มีพลังที่มันเร็วเกินไป ช้าๆลงหน่อย ความรักบางคนต้องศึกษาต้องพูดคุย อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจ อย่าเพิ่งรีบ ต้องตึกตองให้รอบคอบดีๆ นิสัยคุณค่อนข้างลุยๆ พร้อมจะลุยในความสัมพันธ์ด้วย ถ้าชอบใครก็ตามจีบทุกวันทุกวันทุกวันอยากได้เขามาเป็นเมีย หรือมาเป็นสามีประมาณนั้นทีเดียว ไพ่บางอย่างไพ่มาเตือนว่าในวางความสัมพันธ์อย่าไปเร็วนะคะใจเย็นๆนิดนึงไพ่5ใบของคุณอดีตที่ผ่านมา คุณกำลังนั่งคิดถึงสิ่งเก่าๆ ไพ่ของ Six of Cups การกลับไปบ้านเก่าบ้านเกิด หรือการคิดถึงเรื่องเก่าๆในอดีต หรือคนรักเก่าของคุณ คนรักเก่ากลับมาทักมาทายไหม มีใครที่หายไปจากชีวิตของคุณแล้วเคยกลับมาบ้างไหม หรือคุณอยากให้เขากลับมาแต่มันมี Knight of Cups คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม มีทั้งคนเก่ามาทัก คนใหม่ก็เข้ามานะจ๊ะ แต่มีความรู้สึกถึงการรอคอย คุณกำลังรอคอยให้คนเก่าๆกลับมา รอคอยอย่างตั้งใจ รอคอยอย่างความหวัง รอคอยไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรอคะ ไปขอพรให้เขากลับมาหรอคะเขาให้กลับมารักกันดังเดิมหรอคะ เรือมูลมาบอกว่าแต่คุณยังไม่แน่ใจและไม่มั่นใจระหว่างคุณจะเดินไปข้างหน้า หรือจะรออยู่ตรงนี้ดีนะมีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่รู้สึกว่าไม่แน่ใจสับสนอลหม่านกับชีวิตมากๆนะจ๊ะแต่ก็ยังรออยู่ตรงนี้ ฉันยังรออยู่ตรงนี้ คุณไม่แน่ใจว่าเขาจะกลับมาไหมหรอก คุณไม่แน่ใจว่าเขาไปแล้วเขาจะคิดถึงคุณไหมเขาจะกลับมาไหมเขาจะมาทักคุณไหม คุณรออยู่ การรอรอเพื่อขอโอกาสรอเพื่อการเริ่มต้นใหม่หรือรอให้จิตใจคุณนิ่งพอนะจ๊ะอาทิตย์ คนที่คุณรักรู้สึกยังไง Ace of Cup ค่ะ เขามีรักใหม่เหรอคะเขามีคนใหม่เข้ามาแล้วเหรอ หรือในอดีตที่ผ่านมาเขามีคนใหม่ หรือเขามีคนเก่าๆที่เขากลับไป รักครั้งนี้อาจจะเป็นความต้องการในความรู้สึกที่ ระวังเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่ชอบความสัมพันธ์ที่ one night stand หรือคุณไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เขามีเจ้าของแล้ว เขานิ่งเฉยใส่คุณ เป็นการพักเบรกกันไปเรียบร้อยละ เป็นการพักเบรกเฉยนิ่ง ไม่พูดไม่คุย ไม่เจรจา บางคนห่างหายกันไปแล้ว บางคนเลิกกันไปแล้ว เขายังไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ ยังผูกจิตผูกใจยังคิดถึงคุณ ยังไม่ลืมคุณนะคะ แต่เขาก็คิดว่าเขาจะไม่ทำอะไรหรอกในความสัมพันธ์เนี้ย คนคนนี้ค่อนข้างจะไม่ชอบให้ใคร control ชอบ control คนอื่นมากกว่าให้ใคร control คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นทหารตำรวจราชการสสบตคนที่รักษากฎหมายคนที่มีความยุติธรรมในใจ มันเป็นความยุติธรรมสำหรับเขาหรือสำหรับคุณเขาอาจจะคุณเป็นผู้ให้แล้วเขาอาจจะไม่ให้ความยุติธรรมกับคุณเลยก็ได้ คุณพยายามเรียกร้องหาความยุติธรรมหรือเขากันแน่ คนคนนี้เป็นคนลันลานะคะ เป็นคนค่อนข้างเจ้าชู้รันรา เขาไปเริ่มต้นใหม่แล้วแหละ เขาไปเริ่มต้นใหม่แล้ว เขานิ่งเฉยเขาเงียบ เขาคิดถึงไหมยังคิดถึง อยากกลับไหมอยาก แต่เขาไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละเขานิ่งเฉย แล้วเขามีความสัมพันธ์ใหม่ ๆ ที่เข้ามาในชีวิตของเขานะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ คุณพยายามโฟกัสกับงานกับเงิน อยากซื้อบ้านเหรอคะในปีนี้ไหมอยากซื้อบ้าน อยากได้ครอบครัวที่อบอุ่น อยากกลับไปอยู่กับครอบครัว แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ความสัมพันธ์อยากจะกักไว้ อยากจะมีไว้ อยากจะมีอยู่ แต่เลือกไม่ได้ว่าจะทำยังไง ความสัมพันธ์ที่อาจจะ ยังนั่งคิดถึงผูกพัน เดินจากมานานแล้วก็จริง แต่ยังคิดถึงยังผูกพันยังลืมไม่ลงประมาณนั้น ความรักของคุณอาจจะมีเงินทองผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือความรักที่มันอาจจะได้ของขวัญของฝากจากคนรักก็ได้นะคุณ ถ้าคุณมีคนที่คุณรักนะมีโอกาสได้ของขวัญของฝากนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุม ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราธาตุน้ำกรกฎมีพฤศจิก เขาคิดยังไง เขาจบนะเขาพร้อมจบนะ ถ้ามันเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ ถามว่าเขาอยากมีคุณไว้น่ะ จริงๆเขาอยากมีคุณไว้ในชีวิตค่ะ แต่ถ้าการมีกันแล้วต้องทะเลาะกัน ต้องสร้างความทุกข์ใจเศร้าใจ ต้องสร้างความบาดหมางให้กันและกันเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีก็ได้ แต่ถามว่าใจลึกๆเขาอยากกลับมาไหมเขาอยากกลับ แล้วคุณล่ะคะ รู้สึกยังไงกับเขา คุณบอกคุณก็เหนื่อยในการวิ่งตาม คุณบอกว่าที่ผ่านมาคุณเหนื่อยมากๆกับความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นถ้าการมีแฟนแล้วเหมือนไม่เม ก็ไม่รู้จะเมทำไม คุณจะพักเบรก คุณจะหยุดนิ่ง และคุณจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ให้จงได้ คุณน้อยใจเขา คุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่แคร์ เขาไม่แค่แคร์ค่ะเขาทำอะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นการแคร์คุณเลย เขาทำให้คุณคิดว่าในความสัมพันธ์นี้คุณต้องแคร์เขาฝ่ายเดียว คุณเป็นผู้ให้ เขาไม่สามารถทำตามที่คุณต้องการ ไม่ว่าเงื่อนไขของ timing เวลา เงื่อนไขของความต้องการ คุณ want อะไรเขาก็ไม่ตอบสนองคุณอะประมาณนั้นอะเขาทำเหมือนไม่รักคุณอะประมาณนั้นแหละ อ่ะไปต่อ คนที่เบรกกันไปแล้ว คนที่เลิกกันไปแล้ว คนที่ไม่คุยกันแล้ว มีโอกาสกลับมาคุยกันได้ มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ไหม บางคนกลับมานะคะ ในบางคนหรือบางคนไม่กลับถามว่าทำไมล่ะอาจารย์ เพราะว่าการกลับมาในความสัมพันธ์เนี่ย มันอยู่ที่ดวงของคุณ มันอยู่ที่โชคชะตา มันอยู่ที่บุญวาสนาของคุณสองคนด้วยนะจ๊ะ แล้วแต่บุญทำกรรมแต่งนะจ๊ะ มา จะมีโอกาสกลับมาไหม รักกันไหมมีความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกันหมายถึงว่าต่อให้เขาทำไม่ดีกับคุณคุณก็ยังรักยังคิดถึงยังห่วงใยยังอยากให้เขากลับมาค่ะการกลับมานั้นการมีคนทักมาแบบด่วนแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยนะการกลับมานั้นแต่คุณอาจจะเฉยกับสิ่งนี้แล้วก็ได้เพิกเฉยต่อโอกาสเหมือนคุณเจ็บจนชินคุณเจ็บจนไม่อยากให้อภัยคุณเจ็บจนไม่อยากกลับไปตรงนั้นอีกแล้วก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนคนคนนี้อาจจะมีครอบครัวแล้วเงื่อนไขระหว่างเวลาเงื่อนไขระหว่างสิ่งที่คุณต้องรับในความเป็นเขาให้ได้ ถ้าเขามีครอบครัวแล้วมันหมายถึงคุณต้องยอมเจ็บช้ำระกำใจอยู่เป็นบ้านสองคบกันลับๆอยู่ในที่ลึกๆเรียกร้องอะไรก็ไม่ได้เรียกร้องสถานะเรียกร้องความต้องการเรียกร้องแม้กระทั่งเวลาเขาก็ยังไม่มีให้คุณเขาจะทำตามใจเขาแล้วก็โฟกัสกับครอบครัวของเขาเป็นหลักประมาณนั้นเขาอยากให้ความสัมพันธ์ที่อยู่ตรงนี้ได้ไหมอยู่แล้วรับฉันให้ได้ยอมรับในสิ่งที่ฉันเป็นคุณมีคนใหม่เข้ามาไหมคุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ คุณมีคนเข้ามาคุณอยากกลับไปค่ะคุณยังอยากกลับไปอยู่นะแต่คุณรู้ว่าการที่คุณกลับไปมันสร้างความเสียใจให้กับคุณคุณรู้ว่ากลับไปก็เหมือนเดิมๆนั่นแหละไม่ได้เปลี่ยนอะไรไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นคุณเริ่มมีความรู้สึกที่ว่าการอยู่ตรงนั้นมันทำให้คุณต้องทุกข์เพราะฉะนั้นคุณอยากจะไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตในวันข้างหน้าถึงคุณคิดว่าคุณกลับไปในความสัมพันธ์นี้ทุกอย่างก็เหมือนเดิม เจ็บเหมือนเดิมทุกข์เหมือนเดิมไม่ชัดเจนเหมือนเดิมไม่ใส่ใจเหมือนเดิมคุณเลยคิดว่ามันน่าจะจบลงไปซะน่าดีแล้วแต่ถามว่ายังรักไหมยังรัก เขาฝากบอกคุณ5 ใบ เขาบอกว่าเขายังถือคุณไว้ในมือนะแต่เขาไม่อยากทะเลาะกับคุณมีความบาดหมางบางคนทะเลาะกันแล้วจบกันไปเขาก็ค่อนข้างจะมีโก้ในเมื่อคุณไม่ฟังในเมื่อคุณไม่ฟังในเมื่อคุณอยู่ไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้และเขาตอบสนองไม่ได้เขาก็จะปล่อยให้คุณไปถ้ากลับมาก็ดีแต่ไม่กลับมาก็ได้เขาก็บอกว่าก็ได้ เพราะฉะนั้นเขามองว่าถ้าคุณสองคนยังมีโอกาสยังมีระยะเวลายังมีสิ่งดีๆให้แก่การร่วมกันยังมีวาสนาร่วมกันก็คงจะกลับมาได้แต่ถ้าไม่กลับมาเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณล่ะฝากบอกเขา5 ใบคุณก็รักเขาถือเขาไว้ในมือแต่คุณบอกรักเราต้องอดทนรักแล้วเฝ้าหวาดระแวงในเขาที่เขาโกหกหลอกลวงและเขาทำให้คุณเจ็บมากในความสัมพันธ์นี้คุณมีเด็กเข้ามานะ คุณมีเด็กเข้ามานะคะในชีวิตอาจจะมีเด็กเข้ามาใหม่ๆแล้วก็ความรู้สึกของคุณที่คุณน่ะ พยายามคุณบอกว่าคุณทำมาหมดแล้ว ให้ใจให้การดูแล ให้ทุกอย่างพยายามปรับตัวพยายามรักษาเขาไว้สุดชีวิตแล้วพยายามทนทุกวิถีทางแล้วพยายามปรับตัวทุกอย่างแล้วแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆคุณก็พร้อม จะจบกับมัน ขอไพ่แนะนำ5ใบค่ะ The Empress ระวังการก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์การไปเริ่มต้นใหม่ถึงเวลาแล้วที่ทุกอย่างไม่ชัดเจนคุณพอกับมันแล้ว คุณไม่อยากไปอยู่ตรงนี้อีกแล้ว คุณเบื่อกับความรู้สึกที่ คุณเบื่อกับความรู้สึกของคุณที่ ไม่อยากจะยืนอยู่นะตรงนี้ คุณยืนอยู่ตรงนี้มาเป็นระยะเวลานานแล้ว คุณบอกว่าคุณเจ็บมากเกินกว่าที่คุณจะยืนอยู่ตรงนี้แล้ว คุณเจ็บจนคุณอยากพัก คุณอยากเบรก เพราะคุณมองว่าถ้าคุณอยู่ในความรู้สึกแบบนี้ มันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น ความสัมพันธ์ก็ไม่ได้พัฒนาขึ้น รักก็ไม่ได้ดีขึ้น เขาก็ไม่เลือกเราเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าคุณใช้เซนส์ของคุณนำทางค่ะ แล้วก็พยายามที่คุณรู้อยู่จริงๆ คุณรู้นั่นแหละ ว่ายังไงต่อให้กลับไปก็เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยน ในเมื่อเขาคุณอยากได้ความชัดเจนแล้วเขาให้ไม่ได้ ในเมื่อคุณอยากได้อะไร เขาไม่ตอบสนองคุณได้ไพ่เป็น vice versa ได้สลับกันได้ เพราะเขาเลือกคนของเขาไม่ใช่คุณ เพราะงั้นเดินออกมาจากความสัมพันธ์แบบเงียบๆหรือเดินออกมาไกลแล้วก็ไปต่อข้างหน้า นะคะ คุณจะไม่ได้รับอะไรกับความสัมพันธ์นี้เลยนอกจากความเสียใจอาทิตย์ เสียใจครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า เจ็บจนชิน เจ็บจนไม่รู้จะเจ็บยังไง เจ็บจนอธิบายยากลำบากมาก เจ็บจนไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ถ้าในเมื่อคุณรู้ว่าเจ็บขนาดนั้นพอแล้วหรือยัง เจ็บแล้วจบหรือจะเจ็บไปเรื่อยๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box มานะคะ อาจารย์ลงให้แล้วของปีใหม่นี้การงานการเงินความรักแล้วก็วิธีเสริมดวงลองไปดูนะคะ คุณจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ การลองทำอะไรกับสิ่งใหม่ๆดู มันไม่ทำให้ชีวิตคุณแย่ลงไป มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็ได้ เพราะเราไม่ต้องเสียเงินเสียทองมากมาย ลองดูนะคะเผื่อจะดี ในวันใดในปีใหม่นี้ ลองเปลี่ยนความคิดดูชีวิตคุณอาจจะได้เปลี่ยนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ